วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการชุดเปลี่ยนผ่านโดยมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นประธานการประชุมค่ะซึ่ง 8 พรรคร่วมรัฐบาลนะคะก็พร้อมรับมือกับราคาพลังงานและมีการตั้งคณะกรรมการชุดเล็กอีก 5 คณะเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจส่วยสาธารณสุขการปฏิรูปที่ดินทั้งระบบซึ่งย้ำว่าเป็นการทำการบ้านล่วงหน้าค่ะขณะเดียวกันนายพิธาก็ยืนยันโอนหุ้นสื่อ ITV ให้กับทายาทเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการป้องกันความพยายามฟื้นคืนชีพพร้อมปัดตอบประเด็นล้างบางคสช.ค่ะโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมแกนนำพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลก็ได้แถลงข่าวพร้อมกันภายหลังการประชุมคณะกรรมการประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่านหรือ Transition Team ของ 8 พรรคร่วมรัฐบาลนัดแรกเสร็จสิ้นหลังมีการตั้งคณะทำงานย่อย 7 คณะเพื่อติดตามความคืบหน้าการส่งตัวแทนพรรคละ 1 คนเข้ามาร่วมเป็นกรรมการค่ะโดยเฉพาะคณะกรรมการชุดราคาพลังงานเพื่อเตรียมรับมือราคาพลังงานที่จะมีการปรับตัวสูงขึ้นหลังมาตรการพยุงราคาพลังงานชุดปัจจุบันหมดลงรวมถึงการกำหนดกรอบการทำงานของคณะทำงานชุดอื่นๆให้มีเอกภาพและมีผลลัพธ์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนค่ะนอกจากนั้นยังมีการกำหนดคณะทำงานเพิ่มเติมขึ้นอีก 5 คณะได้แก่คณะทำงานเศรษฐกิจและรัฐบาลดิจิทัลคณะทำงานต่อต้านคอร์รัปชันและส่วยคณะทำงานด้านสาธารณสุขและบุคลากรทางการแพทย์คณะทำงานเพื่อความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจและสังคมลดความเหลื่อมล้ำรวมไปถึงคณะทำงานด้านการปฏิรูปที่ดินทั้งระบบเพื่อหาคำตอบให้สังคมในระหว่างรอการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นค่ะขณะเดียวกันนายพิธายังระบุด้วยว่าการประชุมในวันพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมในระดับหัวหน้าพรรคโดยจะนำข้อสรุปและข้อเสนอแนะที่เกิดขึ้นใน Transition Team วันนี้ไปเสนอต่อที่ประชุมระดับหัวหน้าพรรคอีกครั้งหนึ่งรวมถึงจะมีการเตรียมสัญจรคณะทำงานในช่วง 2-3 สัปดาห์นี้ด้วยนายพิธายังตั้งเป้าหมายสำหรับผลลัพธ์ของคณะทำงานต่างๆที่มีการจัดตั้งขึ้นโดยยอมรับค่ะว่าแม้จะไม่สามารถนำผลลัพธ์ไปปฏิบัติได้แต่ในหลายๆเรื่องที่รัฐบาลชุดปัจจุบันมอบหมายให้รัฐบาลใหม่รับผิดชอบจึงถือเป็นการเตรียมการล่วงหน้าเพราะคณะกรรมการยังไม่มีอำนาจเพื่อนำไปสู่ปฏิบัติและแม้พรรคร่วมรัฐบาลจะเห็นปัญหาร่วมกันแต่วิธีการแก้ไขปัญหาต่างกันเมื่อรัฐบาลใหม่สามารถจัดตั้งได้เสร็จสิ้นก็สามารถเรียงลำดับความสำคัญในการแก้ปัญหา ได้จากการทำการบ้านล่วงหน้านี้ค่ะ โดยคณะกรรมการชุดต่างๆเหล่านี้จะมีอายุประมาณ 2 เดือน นอกจากนี้นายพิธาเองยังชี้แจงถึงสาเหตุการโอนหุ้น ITV ให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว โดยยืนยันว่าไม่ใช่การซื้อขายแต่เป็นการโอนให้ทายาท เพราะการถือครองในอดีตมั่นใจในข้อกฎหมายและหลักฐานว่าจะไม่ส่งผลกระทบ แต่ในอนาคตยังไม่มั่นใจว่าจะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพให้กับ ITV หรือไม่ จึงทำให้ข้อเท็จจริงในอนาคตและอดีตต่างกัน ดังนั้นหากมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพให้กับ ITV จริง ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจหรือเหตุผลทางการเมือง จึงตัดสินใจโอนหุ้นให้ทายาทก่อนค่ะ
ไม่ใช่ขาย แต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว สาเหตุเป็นเพราะอย่างนี้ครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมายนะครับ แล้วก็มั่นใจในหลักฐานของผม แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพ ITV ขึ้นมา
อย่างไรก็ตามนายพิธายังกล่าวถึงกรณีในอนาคตพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลแล้วจะมีการตรวจสอบเอาผิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีย้อนหลังหรือไม่ ขอยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่รัฐบาลชุดใหม่ต้องการให้เกิดวัฒนธรรมแบบรับผิดและรับชอบ ทั้งการรับผิดชอบต่อการรัฐประหารหรือการใช้ม.44 ที่มีผลกระทบต่อประชาชนที่ผ่านมา โดยเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ยินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบการใช้อำนาจตลอด 8 ปีที่ผ่านมาค่ะ